วันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด ปี สองพันยี่สิบห้า คือวันที่พลังจักรวาลเปิดประตูพิเศษ เปิดคลื่นพลังแห่งความมั่งคั่ง ความสำเร็จ และความโชคดีให้คุณรับได้เต็มที่ ใครที่เข้าใจพลังในวันนี้ ชีวิตจะเหมือนถูกยกระดับขึ้นอีกขั้น เหมือนมีแรงผลักดันใหม่ที่คอยนำพาคุณไปสู่ความสมบูรณ์แบบทุกด้าน วันนี้คือวันที่พลังของฟ้า พลังของดิน และพลังของจิตคุณ รวมตัวกันกลายเป็นประตูแห่งโอกาสที่หาไม่ได้บ่อยๆ ถ้าคุณกำลังฟังอยู่ตอนนี้ ขอให้รู้ไว้เลยว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่คือแรงดึงดูดที่พาคุณมารับพลังสำคัญนี้ด้วยตัวเอง วันนี้คือวันที่คลื่นพลังงานของจักรวาลเคลื่อนตัวอย่างราบรื่นที่สุด เหมาะกับการตั้งเจตนา เหมาะกับการเปลี่ยนพลังในใจ เหมาะกับการเปิดรับโชคลาภในระดับที่ลึกที่สุด พลังงานทุกอย่างในโลกนี้ตอบสนองต่อความถี่ของจิต เมื่อใจนิ่งและตั้งมั่นในสิ่งที่ต้องการ พลังจักรวาลจะเปิดเส้นทาง เปิดโอกาส และส่งคนที่ใช่เข้ามาอย่างน่าอัศจรรย์ วันพิเศษอย่างวันนี้จึงทำงานแรงเป็นพิเศษ เหมือนสายลมแห่งบุญที่พัดเข้าหาคุณโดยตรง ในวันนี้หากคุณหลับตาเพียงครู่เดียว หายใจเข้าลึกๆ ตั้งใจรับพลังแห่งความมั่งคั่ง แล้วกล่าวในใจว่า ฉันพร้อมแล้ว คุณจะรู้สึกถึงแรงสั่นบางๆบริเวณหน้าอก บางคนอาจรู้สึกอุ่นขึ้นตรงลมหายใจ นั่นคือสัญญาณว่าจักรวาลกำลังตอบรับคุณ กำลังเชื่อมคลื่นของคุณเข้ากับความอุดมสมบูรณ์ที่รออยู่ ไม่ใช่เพราะบังเอิญ แต่เพราะคุณเปิดใจพอที่จะรับมัน จำไว้นะ พลังจักรวาลไม่เคยปฏิเสธใคร แต่จะไหลไปหาคนที่พร้อมเปิดรับ คนที่ปรับพลังใจให้ตรงกับความตั้งใจดีๆของตนเอง ยิ่งคุณฟัง ยิ่งคุณตั้งเจตนาดี ยิ่งความมั่งคั่งจะไหลเข้ามาไม่หยุด เพราะวันนี้คือวันที่ประตูแห่งพลังงานสูงสุดกำลังหมุนตรงตำแหน่งสมบูรณ์แบบที่สุด ที่จะพาคุณไปสู่เส้นทางโชคลาภที่คุณคู่ควร และจากนาทีนี้ไป ทุกคำที่คุณได้ยิน จะเป็นการปลุกพลังด้านใน ปรับคลื่นความถี่ในใจให้สอดคล้องกับความโชคดี ความสำเร็จ และความมั่งคั่งที่กำลังไหลเข้ามา ขอให้คุณฟังอย่างเปิดใจ เปิดพลัง และพร้อมก้าวเข้าสู่ความอุดมสมบูรณ์ที่กำลังเรียกหาคุณในวันนี้ พลังงานของวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด ปีนี้ จะค่อยๆ ปรับคลื่นจิตของคุณให้สมดุล ทำให้ความคิดที่หนักเริ่มเบา สิ่งที่ติดขัดเริ่มคลาย และเส้นทางที่เคยดูมืดมนเริ่มสว่างขึ้นทีละน้อย เพราะเมื่อจักรวาลเปิดประตู จิตของคุณจะได้รับพลังบางอย่างที่อธิบายด้วยเหตุผลทางโลกไม่ได้ แต่มันรู้สึกได้ ชัดเจนในหัวใจ บางคนอาจรู้สึกเหมือนมีแรงดึงให้กลับมารักตัวเองมากขึ้น บางคนอาจรู้สึกมีความหวังที่หายไปนานกลับมาอีกครั้ง และบางคนจะรู้สึกเหมือนมีแรงผลักเบาๆให้เริ่มลงมือทำสิ่งที่ตัวเองเลื่อนมานาน วันนี้คือวันที่เหมาะที่สุดสำหรับการขอ แต่ไม่ใช่การขอแบบอ้อนวอน เป็นการขอด้วยการปรับใจ ตั้งเจตนาและส่งพลังออกไปแบบมั่นคง เพราะจักรวาลตอบสนองต่อความเชื่อ ไม่ใช่ความกลัว เมื่อคุณเชื่อว่าตัวเองคู่ควรกับความมั่งคั่ง เชื่อว่าตัวเองคู่ควรกับความโชคดี เชื่อว่าประตูชีวิตที่ดีขึ้นกำลังเปิดออกต่อหน้า พลังงานที่คุณส่งจะกลายเป็นแม่เหล็กดึงโชคลาภกลับมาหาคุณแบบทวีคูณ ลองวางมือลงบนหน้าอกเบาๆ แล้วพึมพำในใจว่า ฉันพร้อมรับพลังดีๆในวันนี้ คำเพียงประโยคเดียว เมื่อออกมาจากใจที่จริงแท้ จะเปลี่ยนความถี่ของคุณทันที จะทำให้พลังหยาบๆในตัวถูกขัดเกลา ทำให้ความเหนื่อยล้าถูกละลาย และทำให้จิตที่สับสนค่อยๆกลับมาแน่นิ่งอีกครั้ง พลังจักรวาลในวันนี้ยังเหมาะกับการดึงดูดสิ่งที่คุณต้องการมานาน ไม่ว่าจะเป็นเงิน โชคลาภ หน้าที่การงาน หรือความก้าวหน้าที่คุณรอคอย เพราะเมื่อคลื่นพลังของวันพิเศษเช่นนี้ สอดรับกับคลื่นความคิดของคุณ เหตุการณ์บางอย่างจะเปลี่ยนทิศทันที จากที่เคยช้าจะเริ่มเร็วขึ้น จากที่เคยติดขัดจะค่อยๆเปิดทาง และจากที่เคยไกลเกินเอื้อมจะเริ่มใกล้จนสัมผัสได้ ทุกครั้งที่คุณตั้งใจฟังคำเหล่านี้ คุณกำลังปลุกพลังในใจตัวเองให้ตื่นขึ้น เหมือนจุดแสงเล็กๆให้ค่อยๆกลายเป็นแสงใหญ่ และเมื่อแสงนี้สว่างขึ้นเรื่อยๆ มันจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาอย่างไม่หยุดยั้ง เพราะความมั่งคั่งไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่คือผลลัพธ์ของคลื่นพลังที่คุณสร้างขึ้นจากภายใน และในวันนี้ คลื่นนั้นกำลังถูกขยายให้แรงขึ้น ชัดขึ้น และทรงพลังขึ้นกว่าเดิมหลายเท่า เมื่อพลังภายในของคุณเริ่มนิ่ง เริ่มสว่าง และเริ่มเปิดเป็นพื้นที่ว่างให้พลังจักรวาลไหลเข้ามาได้มากขึ้น คุณจะเริ่มรู้สึกบางอย่างที่เปลี่ยนไปทีละนิด เหมือนความคิดฟุ้งซ่านเงียบลง เหมือนใจที่เคยสับสนเริ่มมีทิศทาง และเหมือนโลกทั้งใบค่อยๆเปลี่ยนความหมายไปอย่างที่คุณเองก็อธิบายไม่ถูก นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคลื่นความถี่ของคุณเริ่ม ตรงกับคลื่นความถี่ของโชคลาภและความมั่งคั่ง เพราะในกฎของพลังงานจักรวาล ทุกสิ่งที่คุณต้องการมีอยู่แล้ว มันไม่ได้อยู่ไกล มันแค่รอจิตของคุณให้ปรับตัวเองให้กลายเป็นแม่เหล็กที่ดึงมันเข้ามา วันนี้จึงเป็นวันที่ดีที่สุดสำหรับการปล่อยความคิดลบออกไปจากใจ ไม่ใช่ด้วยการหนี แต่ด้วยการยอมรับแล้วปล่อยให้มันไหลผ่านไปเหมือนสายน้ำ ทุกครั้งที่คุณปล่อยคลื่นลบออกไป คลื่นบวกจะขยายใหญ่ขึ้น และเมื่อคลื่นบวกใหญ่พอ สิ่งดีๆจะเข้ามาโดยไม่ต้องวิ่งตาม ขอให้คุณลองบอกตัวเองเบาๆว่า ฉันคู่ควรกับสิ่งดีๆ ฉันคู่ควรกับความมั่งคั่ง ฉันเปิดรับทุกโอกาสที่ดีเข้ามาในชีวิต ประโยคง่ายๆเหล่านี้ เมื่อออกมาจากใจที่ตรงจริง จะเปลี่ยนชะตาพลังงานของคุณในทันที เพราะจักรวาลไม่ได้มองว่าคุณมีอะไร แต่จะตอบสนองต่อความรู้สึกที่คุณมีต่อตัวเอง ถ้าคุณรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่าโลกจะส่งสิ่งที่มีคุณค่ากลับมาให้ถ้าคุณเชื่อว่าคุณสมควรได้รับความมั่งคั่งโอกาสและเงินทองจะถูกดึงเข้ามาหาคุณเหมือนแรงแม่เหล็ก และในวันที่พลังจักรวาลเปิดทางอย่างวันนี้ทุกความตั้งใจดีของคุณจะถูกขยายกำลังขึ้นหลายเท่าทุกคำที่คุณคิดทุกคำที่คุณพูดกับตัวเองทุกพลังที่คุณปล่อยออกจากใจจะเป็นเส้นทางให้โชคลาภเคลื่อนเข้ามาหาคุณโดยไม่ติดขัด ฟังต่อจากนี้คุณจะรู้สึกว่าพลังด้านในเริ่มอุ่นขึ้นและจากกลางอกไปถึงทั่วร่างกายเหมือนจักรวาลกำลังวางมือไว้บนคุณบอกคุณว่าใช่ฉันอยู่ตรงนี้และฉันกำลังมอบสิ่งดีๆให้เธอ และเมื่อคุณเปิดใจรับพลังงานดีๆทั้งหมดกำลังเคลื่อนเข้าหาคุณช้าๆแน่นๆและมั่นคงมากขึ้นทุกวินาที เมื่อพลังงานดีๆเริ่มไหลเข้ามาในตัวคุณคุณจะรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบค่อยๆเปลี่ยนโทนสีเหมือนสิ่งรอบตัวอ่อนโยนขึ้นแม้แต่ความคิดที่เคยหนักก็เบาลงอย่างน่าแปลกใจ นี่คือสัญญาณว่าคลื่นชีวิตของคุณกำลังปรับเข้าสู่เส้นทางแห่งความอุดมสมบูรณ์เส้นทางที่จักรวาลตั้งใจวางไว้ให้คุณตั้งแต่แรก คุณอาจเริ่มสังเกตว่าเรื่องที่เคยทำให้คุณกังวล กลับไม่ทำให้ใจคุณสั่นเหมือนเคยเหมือนคุณมีกำแพงพลังบางอย่างที่ปกป้องจิตไว้ทำให้คุณยืนได้มั่นคงกว่าเดิมและนั่นคือพลังของการเปิดรับในวันที่เหมาะสมที่สุดเช่นวันนี้ จักรวาลจะไม่ส่งสิ่งที่เกินกำลังมาให้คุณแต่จะส่งสิ่งที่พอดีที่สุดเหมาะที่สุดและถูกเวลาที่สุดมาให้ตรงช่วงที่คุณพร้อมที่สุดและวันนี้คือหนึ่งในช่วงเวลานั้นช่วงเวลาที่จิตคุณเปิดกว้างคลื่นจิตคุณเริ่มนิ่งและพลังภายในของคุณกำลังพร้อมจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาโดยไม่ต้องฝืนอะไรเลย ลองเงียบฟังจังหวะหัวใจตัวเองสักครู่คุณจะรู้สึกถึงการเต้นที่นิ่งขึ้นลึกขึ้นและมีพลังมากขึ้นนี่ไม่ใช่เพียงการเต้นของหัวใจแต่มันคือจังหวะของจักรวาลที่กำลังเชื่อมกับคุณเหมือนคลื่นทั้งสองกำลังรวมกันและปรับให้ตรงจุดสมดุลที่สุด เมื่อคลื่นของคุณเริ่มคมชัดพลังแห่งความมั่งคั่งจะเริ่มสะท้อนกลับมาหาคุณเหมือนคุณส่งสัญญาณออกไปว่าฉันพร้อมแล้วจักรวาลก็ตอบว่าฉันได้ยินแล้วสิ่งที่คุณต้องการจะเริ่มเคลื่อนที่เข้าหาคุณแบบช้าๆก่อนแล้วค่อยๆเร็วขึ้นบางครั้งมาในรูปแบบของโอกาสบางครั้งมาในรูปแบบของคนดีๆบางครั้งมาในรูปของเงินที่คุณไม่เคยคาดคิดมาก่อน ทุกครั้งที่คุณหายใจเข้าและออกในตอนนี้คุณกำลังทำให้ประตูด้านในเปิดกว้างขึ้นเรื่อยๆเปิดให้พลังโชคลาภเข้ามาได้มากขึ้นเปิดให้พลังเงินทองไหลเข้ามาอย่างไม่ติดขัดเพราะในวันที่พลังจักรวาลเปิดตัวแรงที่สุดเช่นนี้จิตที่นิ่งเพียงไม่กี่วินาทีของคุณสามารถดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาได้มากกว่าที่คุณทำมาทั้งปี และทุกคำที่คุณฟังต่อจากนี้คือการส่งสัญญาณให้จักรวาลรู้ว่าคุณกำลังเปิดประตูชีวิตใหม่ประตูที่เต็มไปด้วยความมั่งคั่งความสบายใจความโชคดีและเส้นทางที่คุณคู่ควรกับมันมาตลอด พลังงานดีๆกำลังไหลเข้ามาไม่หยุดและตอนนี้มันกำลังเคลื่อนเข้ามาใกล้หัวใจของคุณมากขึ้นทุกวินาที เมื่อพลังแห่งจักรวาลเคลื่อนเข้าใกล้หัวใจคุณมากขึ้นเรื่อยๆคุณจะเริ่มสัมผัสถึงความอุ่นความนิ่งและความเชื่อมั่นบางอย่างที่คุณไม่เคยรู้สึกมาก่อนความมั่นใจนี้ไม่ได้มาจากความคิดแต่มาจากพลังลึกภายในที่กำลังตื่นขึ้นพลังที่รอวันที่เหมาะสมแบบวันนี้เพื่อเปิดตัว เมื่อคลื่นพลังของคุณเริ่มสอดรับกับคลื่นของจักรวาลคุณจะรู้สึกเหมือนมีแสงบางๆอยู่รอบตัวแม้มองไม่เห็นด้วยตาแต่หัวใจของคุณจะรู้สึกได้อย่างชัดเจนแสงนี้คือสัญญาณของความมั่งคั่งที่กำลังมาถึงคือสัญญาณของความโชคดีที่กำลังขยับเข้ามาใกล้ทีละนิดและคือสัญญาณของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่รอให้คุณก้าวเข้าไปสัมผัส คุณอาจเริ่มสังเกตตัวเองว่าความคิดเรื่องเงินเรื่องโอกาสหรือเรื่องอนาคตที่เคยทำให้รู้สึกหนักกลายเป็นเรื่องที่คุณสามารถมองเห็นทางออกได้ง่ายขึ้นเหมือนหมอกหนาที่บังสายตาค่อยๆจางไปทีละชั้นสิ่งที่เคยมืดเริ่มสว่างสิ่งที่เคยไกลเริ่มใกล้และสิ่งที่เคยรู้สึกว่าไม่น่าจะเป็นไปได้เริ่มกลายเป็นอาจกำลังจะเกิดขึ้นจริง นี่แหละคือพลังของวันพิเศษเช่นนี้วันที่คลื่นพลังงานสูงเปิดฟ้ากว้างให้คุณส่งแรงดึงดูดแห่งโชคลาภเข้ามาอย่างไม่หยุดพักหากคุณรู้สึกถึงแรงสั่นเล็กๆในมือหรือรู้สึกว่าหายใจได้ลึกขึ้นกว่าปกตินั่นคือสัญญาณของการเชื่อมต่อที่สมบูรณ์ยิ่งขึ้นสัญญาณที่บอกว่าพลังจักรวาลกำลังขยายพื้นที่ในชีวิตของคุณ และยิ่งคุณปล่อยให้ใจนิ่งไม่ฝืนไม่เร่งไม่กังวลพลังดีๆจะยิ่งไหลเข้ามาอย่างนุ่มนวลและต่อเนื่องเหมือนแม่น้ำแห่งความอุดมสมบูรณ์ที่ไหลเข้ามาหล่อเลี้ยงจิตของคุณทุกวินาทีคุณไม่จำเป็นต้องจับมันคุณไม่จำเป็นต้องไล่ตามมันแค่เปิดใจให้กว้างพอมันก็จะเข้ามาเองอย่างเป็นธรรมชาติ และในช่วงเวลานี้เองจักรวาลกำลังมองเห็นเจตนาของคุณอย่างชัดเจนมองเห็นความตั้งใจดีที่คุณส่งออกไปและกำลังตอบรับด้วยการนำพาความโชคดีที่ตรงกับใจคุณที่สุดเหมาะกับชีวิตคุณที่สุดเข้ามาในรูปแบบที่คาดไม่ถึง บางครั้งอาจมาในรูปของข่าวดีบางครั้งมาในรูปของโอกาสที่คุณรอมานานและบางครั้งมาในรูปของเหตุการณ์เล็กๆที่ดูธรรมดาแต่กลับเปลี่ยนเส้นทางชีวิตคุณไปอย่างลึกซึ้ง และตอนนี้พลังนั้นกำลังไหลเข้ามาเรื่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนคุณอาจรู้สึกได้ว่าชีวิตกำลังจะเปลี่ยนไปในทิศทางที่สว่างกว่าเดิม และในตอนนี้เมื่อพลังงานทั้งหมดได้ถูกเชื่อมต่อเข้าหาคุณอย่างสมบูรณ์ คุณจะเริ่มรู้สึกถึงความชัดเจนบางอย่างในใจ เหมือนเสียงภายในที่เคยเงียบหายกำลังพูดกลับมาอีกครั้ง เสียงที่บอกคุณว่าใช่เส้นทางของเธอกำลังเปลี่ยน ใช่ชีวิตกำลังเปิดประตูใหม่ และใช่เธอพร้อมแล้วสำหรับสิ่งดีๆที่จะเข้ามา พลังจักรวาลไม่ได้มาเพื่อให้คุณแค่รู้สึกดีชั่วคราว แต่มาเพื่อยกชีวิตของคุณขึ้นทีละระดับ จากความเหนื่อยสู่ความโล่ง จากความสงสัยสู่ความมั่นใจ และจากความกลัวสู่ความพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง และเมื่อคุณได้ฟังมาถึงตรงนี้ จิตของคุณได้เปิดออกอย่างลึกที่สุดเท่าที่มันจะเปิดได้ในวันนี้ ประตูพลังงานที่อยู่รอบตัวคุณกำลังนิ่งสนิท พร้อมรองรับคำตั้งใจสุดท้ายของหัวใจคุณ หายใจเข้าเบาๆหนึ่งครั้ง และปล่อยออกยาวๆ คุณจะรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งหลุดออกจากใจ สิ่งที่ไม่จำเป็น สิ่งที่ทำให้หนัก สิ่งที่ฉุดคุณไว้ กำลังค่อยๆสลายไป นี่คือช่วงเวลาที่จักรวาลรอ ช่วงเวลาที่เหมาะที่สุดในการตอกย้ำพลังของคุณ ช่วงเวลาที่พลังงานของโลก ของฟ้า ของความอุดมสมบูรณ์ กำลังโอบล้อมตัวคุณไว้ทั้งหมด และตอนนี้ได้เวลาแล้วที่คุณจะรับรู้ว่า คุณไม่ได้เดินคนเดียว คุณไม่ได้พยายามเพียงลำพัง แต่พลังจักรวาลทั้งหมดกำลังทำงานร่วมกับคุณ ช่วงนี้คือช่วงสรุปของพลัง ช่วงที่ทุกสิ่งที่คุณตั้งใจ ทุกคำที่คุณคิด ทุกพลังที่คุณส่งออกไป จะถูกรวบรวมและเปลี่ยนเป็นแรงดึงดูดรูปแบบใหม่ที่ทรงพลังยิ่งกว่าเดิม ให้คุณบอกในใจเบาๆว่า ฉันพร้อมรับโชคลาภ ฉันพร้อมรับความมั่งคั่ง ฉันพร้อมรับโอกาสที่ดีที่สุดในชีวิต คำเหล่านี้จะเป็นเหมือนกุญแจสุดท้าย หมุนเปิดประตูแห่งพลังงานดีทั้งหมดที่รออยู่หน้าคุณ และในอีกไม่กี่วินาทีต่อจากนี้ พลังจักรวาลที่คุณเชื่อมต่อมาตลอดช่วงคลิปนี้กำลังรวมตัวกันเพื่อส่งของขวัญบางอย่างกลับไปให้คุณ ของขวัญที่เหมาะกับหัวใจคุณที่สุด ของขวัญที่ชีวิตคุณสมควรได้รับมานานแล้ว